จ้าพุ่นนะ
เดี๋ยว ให้กินทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
คุณแม่มาจากศรีสะเกษกันเองนะคะเนี่ย มานำลูกสาว
กินไป
พุ่นนะคุณป้ามาจากวาปีพุ่นนะ อันนี้เพื่อนกับแฟนนะคะเนี่ย แฟนเพื่อนเด้ <laughs>
โสด
มายามกันค่ะบ่พอกันโดนแล้ว
โสดครับไม่แฟน ไม่สุดอยู่
ผู้สาวผู้บ่าว
พุ่นนะ
ผู้สาวผู้บ่าว
เออผู้ว่า โสดจังไดก็
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ฮะโสดจังไดก็มีลูกขันกลางอยู่ซั่นนะ
ผู้บ่าวไทยบ้าน อันนั้นหลาน
ลานลานลาน
เขาสิเชื่อบ่น้
อันนั้นหลาน
อจังว่า
พอดี
โสดแบบใด
แม่เขาไม่อยู่แม่เขาไม่อยู่ก็เลยเอามาด้วย
เหรอ
แม่ก็แม่ไปไหน
จะพยายามเชื่อนะ
ไม่กินปลาทูตายเลย
แม่เขาไม่อยู่
เออแม่ตกน้ำตายเหรอ
ต้องได้กินปลาทูตาย
คุณน่ะกินข้าวมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนะคะคุณนะพี่น้องมายามคุณน่ะกับข้าวมึงเนี่ย กับข้าวหลายกว่าคนกินอีกมึงเนี่ย
กับข้าวหลายกว่าคน
ของย่างหลายเลย
เอาโอ้จำมันคงไปแล้ว
ไม่เรากินปอนลูกเดียวแล้วเขามากินเนี่ยล่ะ
อ่ะ
มากินน้ำกันจังแซ่บ
ข้าวมา
อัน กินก่อนเด้อค่ะแล้วกับปลามาน้ำก้น
กินปูดอง
ปลาสุกนะ
ปลาเผานะกินน้ำก้นนะค่ะ
เร่งไฟมันดิ
ปลาอบ
ก็ได้อบไว้
โอ้ยมันเป็นยังไงที่กินได้ไม่หมดหรอก
เราเล็งไปพุ่นนั่น200เท่าใดแล้ว240
ที่แรกกัน
คน
เผ็ด เผ็ดด้วยจ้ะ เผ็ดใหญ่
อันนี้เผ็ดกับเพื่อน
ถ้ากินเผ็ดได้ปะ แต่ว่าหนูว่าหนูเผ็ดจ้ะ
มาเอากุ้งมาเลยสิบอกให้อาจารย์นะ
ฮะ
นั่นน้ำกดตรงนั้น
แต่กินเผ็ดบ่ได้อย่าเสี่ยง
นี่น้ำดูลูก
พ่อให้
เผ็ด
น้ำในตู้เย็นอันน้ำตู้เย็นเด็กน้อยมันกินน้ำเย็นบ่
ไม่น้ำอยู่
น้ำธรรมดานี่นะ
แซ่บๆเด้อค่ะแซ่บๆพี่น้อง กินน้ำกันคุณน่ะอันนี้พ่อใหญ่เตี้ยแกะกุ้งให้ลูกสาว
ทำไมก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไว้เลยลูกวันนี้เล่นนานแล้วนะ
กินข้าวก่อนไหม
เก็บโทรศัพท์ไว้ก่อน
เอาข้าวมาให้เขาหน่อย
กินข้าวก่อนลูก
กินข้าวก่อนปิดไว้ก่อนลูกแล้ว
เอาข้าวมาให้หนูหน่อยแม่นั่นไงในจานต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอามาแช่ไว้จัก5
เอ อ
นาที5 นาทีถึง7 นาทีถึง10
มันเละบ่
นาทีนี่
มันจะเละบ่ป่ะ
แล้ววันนี้ กะ คันบ่อยากให้เละก็คือจะแช่โดนเกิน
เอฟ้ากินไหมลูก
เอาตีไปสัก5
อืม
นาทีจังซี่เขาก็คนคน
อืม
คนแล้วเขาก็จับมือว่ามันเริ่มนิ่มไปเขาก็เทน้ำอ่อนออกอันนี้เขาก็คอยล้างแล้วเอาค่อยเอามานึ่ง
อืม อืม
มันก็สินิ่ม คันผู้มักกินข้าวนิ่มหรอกว่าแต่ว่าคันว่าบ่มักข้าวนิ่มก็
อืม มึงน่ะตำบักหุ่งไม่
สิว่ามันนิ่มไป แต่ว่ามันสิบ่ค่อยแข็งอัน
เดี๋ยว แกให้ผู้เฒ่ากับ เด็กน้อยก่อนตำบักหุ่งเดี๋ยวไปจัดการดับ
เย็นแล้วมันสิบ่ค่อยแข็งปานใดแหม
ตำบักหุ่งสามรสชาติสามจานมึงอะ
นาทีนี้ดูแลเด็กและ
กินหลายๆเด้อสิได้ใหญ่ไวๆ
อืม
คุณแม่ เฝ้ากินเฝ้าใหญ่
ขอบคุณเลย
เฝ้าเฮ็ดเวียกพร้อม
เออ
เฝ้ากินเฝ้าใหญ่เฝ้าเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวมันสิบ่ได้เห็นแล้วเนี่ย
สิบ่มีแห้งเห็ด
สิบ่มีแฮงเฮ็ด
ว่า
อร่อยอร่อยมาแซ่บนำกันเด้อค่ะ
เพิ่นมักสิมันย่ำเขาย่ำบ่มีแห้งนั่นล่ะมันัมัน
มาแซ่บนำก น
แล้วบอกว่า
เพิ่นน่ะ อันนี้
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
เพื่อนนะคะ นี่ล่ะเพื่อนครูเพชร
เพื่อนลอกการบ้านเสร็จก็ไม่เจอหน้ากันเลยยังวะ
เออเพื่อนสมัยลอกกันบ้านกันสมัยเด็กน้อยค่ะลอกกันบ้านกัน
ลอก ลอกการบ้านส่งครูแล้วเรียนจบพอดี
อันลอกทั้งลอกทั้งตีกันพร้อมเด้อค่ะ